ฝันเห็นปลาช่อนคำทำนายจะเป็นเรื่องน่ายินดี เพราะคุณกำลังจะมีลูกหรือหลานตัวน้อยๆ เปรียบดังปลาช่อนที่รักลูกหลานของมันมากๆ สิ่งดีๆกำลังเข้ามา มีสุขมีทุกข์ แต่คุณก็สามารถยิ้มรับมันได้ ดวงความรัก คนที่กำลังโสด อย่าโทษตัวเองว่าไม่สวยไม่หล่อ หรือไม่ดีพอ ลองมองความรักในมุมอื่นๆบ้าง เช่น รักพ่อ รักแม่ หยิบยื่นสิ่งดีๆ ให้กับเพื่อนมนุษย์ แล้วความดีที่เราทำจะส่งผลให้พบเนื้อคู่ที่ดี ดวงการงานการเงิน การงานต้องอาศัยเพื่อนๆ คอยมาช่วยกัน เขาช่วยเรา เราช่วยเขา ความสำเร็จก็จะอยู่ข้างหน้า ส่วนการเงินตอนนี้ยังมีเงินเหลือเก็บ เหลือกินพอใช้ แต่ระวังเรื่องการใช้เงินเกินตัวให้มากๆ เลขเด็ดเลขมงคล 88 78 287 878 808 109